ได้ลุ้นประตูเลยครับ เอาเลยครับจังหวะนี้อาคาเดชปั่นโค้งๆมา จินยองซ้ายกด โอ้โหไม่ได้ครับ ล้ำว่า มีโอกาสครับเอาละครับจังหวะนี้เปิดมา โอกาส ซ้ายเปิดโอ้โห เหลือไปเลยครับจังหวะนี้ของอาลีอูครับต่อให้กับ กดโอ้โหเป็นโอกาสได้ลุ้นเลยครับจังหวะไหลให้กับทางด้าน ดักลาสครับ อับดุลนาฟิตเปิด เอาละครับมงตั้งไอซิเก้ลุยเลยครับจังหวะนี้ไอซิเก้ โอ้โหเรียบร้อยครับ เป็นไอซิเก้เลยครับ จังหวะเอาละครับออกนำ1-0ครับ ไอซิเก้เลยครับ
Songkhla FC นะครับขึ้นนำ1-0จากการทำประตูของหมายเลข 25 อาซิเก
จังหวะของไอซิเก้เลยครับกระชากบอลแล้วก็ไม่ทันแล้วครับชัยวัฒน์ แล้วก็ไปด้วยเท้าขวาครับ
Songkhla FC นะครับขึ้นนำ1-0จากการทำประตูของหมายเลข 25 อาซิเก